ค่ะ เรามาบันทึกรายการค้าของวันที่ ยี่สิบ มกราคมกันนะคะ รับคืนสินค้าจักรยานเสือหมอบจำนวนหนึ่งคัน จากบริษัทไบค์ฟรีดัมจำกัด อ้างถึงใบส่งของใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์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 สาม ใบลดหนี้ ใบกำกับภาษี เลขที่อ้างอิง เอส เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เรามาบันทึกรายการกันเลยนะคะ ไปที่เมนูหลักค่ะ คลิกที่ระบบขายและรับจองสินค้า คลิกปุ่ม Workflow ด้านบนนะคะ ไปที่ใบลดหนี้สินค้า เลือกใบลดหนี้ขายเชื่อค่ะ เล่มเอกสารที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เรากดโอเคนะคะ ในที่นี้ยังไม่มีรายการบันทึกรายการใดๆมาก่อน เราก็กดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบรันให้โดยอัตโนมัตินะคะ เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบ มกราคม รหัสลูกค้า ใส่จุด Enter เราเลือกบริษัทไบค์ฟรีดัมนะคะ <coughs> กด Enter ยอดหนี้ขณะนี้ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปด บาท กดโอเครับทราบ โค้ดเอกสารอ้างอิง ช่องที่เป็นตัว N เราจะเปลี่ยนเป็น Y นะคะ เลขที่ภายในเราใส่จุดกด Enter ก็จะขึ้นมารายการ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม รายการ ศูนย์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 สาม เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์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 สาม วันที่ สิบสี่ มกรานะคะ เราก็กด Enter เลือก ก็กดโอเค ต้องการลดจำนวนหรือไม่ เราก็กด Yes ค่ะ ค่ะ เป็นอันบันทึกรายการเรียบร้อยนะคะ เราก็กดปุ่ม Escape เพื่อเราก็กดปุ่มบันทึกค่ะ ระบบจะลงบัญชีอัตโนมัติให้ โดยเดบิต สินค้ารับคืนและส่วนลด รหัสบัญชี สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม จำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดบิตบัญชีภาษีขาย รหัสบัญชี สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ จำนวน สามพันหกร้อยสามสิบเก้า บาท เก้าสิบสาม สตางค์ เครดิต บัญชีลูกหนี้การค้า รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม จำนวน ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปด บาท เก้าสิบสาม สตางค์ เรากดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้เราไม่พิมพ์นะคะ เราก็กด No ค่ะ เป็นอันว่าเราบันทึกรายการเรียบร้อยนะคะ เราก็กดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้แล้วก็กด Yes ค่ะ ก็จะได้ใบลดหนี้เงินเชื่อ ของสำนักงานใหญ่ของบริษัทไบฟรีดัมนะคะ เป็นอันว่าเราบันทึกรายการของวันที่ ยี่สิบ มกราเรียบร้อยแล้วค่ะ